เราเห็นหมู่บ้านของเรามาตั้งแต่แรกเริ่ม เห็นการเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนมาโดยตลอด สิ่งหนึ่งที่ที่พี่มองเห็นว่าชุมชนพี่มีความเข้มแข็ง ในระยะแรกๆเนี่ยเขาอาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำเมื่อพี่ได้รับการศึกษาเรียนจบแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้กลับมาทำงานในหมู่บ้านก็มองตรงจุดที่ว่าในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามาน้อมนำปฏิบัติก็คือ ส่งเสริมให้ครัวเรือนมีความเข้มแข็ง ครั้งที่เห็นพระองค์ท่านนะคะไม่ว่าท่านจะไปทรงงานที่ไหนท่านก็จะมีอาสมุดคอยจดบันทึกเหตุการณ์แล้วก็ข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆนะคะซึ่งการจดบันทึก เหตุการณ์สำคัญอย่างนี้นะคะก็ทำให้ดิฉันได้นำมาปฏิบัติค่ะเพื่อที่จะได้นำ ข้อมูลต่างๆหรือว่าองค์ความรู้ต่างๆนะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในครอบครัวสิ่งไหนที่ไม่รู้ก็เอาไปศึกษาต่อสิ่งไหนที่เป็นความรู้ที่ที่ที่ปฏิบัติแล้วก็นำมาขยายผลเป็นวงกว้างต่อไปค่ะ พระองค์ท่านให้ความเป็นกันเองกับพวกเรามากค่ะแล้วก็ท่านพระราชทานขนมซึ่งอร่อยมากนะคะทำให้เราพวกเราเกิดความดิฉันเองเกิดความประทับใจและได้นำ หลักการทำงานของพระองค์ท่านมาใช้กับในหมู่บ้านในชุมชนซึ่งสิ่งที่ประทับใจในเรื่องของการที่ท่านได้ดูแลเอาใจใส่ พี่น้องประชาชน เสมือนกับที่ ท่านดูแลบุคคลในครอบครัวดังนั้นดิฉันเองก็ได้นำแนวแนวนี้นะคะมาน้อมนำปฏิบัติก็คือ ช่วยกันดูแล คนในครอบครัวในหมู่บ้านในชุมชนให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขให้มีความรักความสามัคคีแล้วก็พึ่งพากันได้อยู่กันอย่างเอื้ออาทรและเกิดความสุขในชุมชนค่ะ
แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างไสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้